อย่าให้แม่ผมได้เม้าท์มอยกับเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
นี่นอนนอนไปตลาดเป็นเพื่อนแม่ก่อนลูก
ไม่ไปได้ไหมแม่ ไปที่ไหนแม่คุยนานมากเลยอย่าหนูมีเรียนด้วย
ไม่ได้ไม่ได้รีบมาไปเป็นเพื่อนแม่แป๊บเดียวยังไปซื้อของมันเยอะ
โฮ้ยไปแบบเดียวนะแม่ ห้ามโกหกนะ แม่จะเสร็จแล้วใช่ไหมอยู่จะได้กลับแล้วดีใจมากเลย
ใกล้เสร็จแล้วลูก อุ๊ยแม่เจอป้าเพียนเดี๋ยวแม่ขอคุยกับป้าเพียนแป๊บหนึ่งนะ
Oh my God.
ฮะอะไรนะป้าเพนหมายโอ้แม่นะแม่คุยกับป้าเพนนี่เป็นชั่วโมงแม่เลย
ว้ายตายแล้วสวัสดีค่ะน้องๆมาเดินตลาดนะคะว่าพี่มีอะไรจะเล่า
สวัสดีค่ะพี่เพนอุ้ยน้องมาเลยค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานอุ้ยกว่าจะได้เจอกัน
โอ้ยนานแน่ๆเลย
Later. 2 hours later.
แม่จะเสร็จยังเนี่ยหนูจะกลับบ้านแล้ว
อ๋อได้เลยจ้ะนนท์กลับบ้านกันดีกว่าลาก่อนนะคะพี่เพน
ว้ายตายน้องนงกลับแล้วเหรอคะพี่ยังโชว์แหวนไม่หมดเลยมันคุยกันแค่แป๊บเดียวเองไว้เจอกันนะคะ
อ้าวนนท์จะไปเรียนต่อไม่ใช่เหรอลูกไปเดี๋ยวแม่ไปส่งไปเลยขึ้นรถเลย
เรียนต่ออะไรล่ะแม่เขาเรียนเสร็จกันหมดแล้วกลับบ้านนอนดีกว่าเฮ้ย